ร้อย วินาที News Idea ตอน Smart Art นวัตกรรมการตกแต่งกระจกสมัยใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างฟิล์มตกแต่งกับศิลปะ ศิลปะกับการออกแบบตกแต่งนั้นมีผลต่อผู้ใช้สถานที่เป็นอย่างมาก โดยสามารถสร้างบรรยากาศ รวมถึงอารมณ์ร่วมในพื้นที่ได้ ทำให้ผู้ใช้สถานที่เกิดความคิดสร้างสรรค์ หรือจินตนาการได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เราจะมาดูการตกแต่งกระจกด้วยฟิล์มตกแต่ง Smart Art จากแบรนด์ Smart Tec ผู้นำเทรนด์ใหม่ในการตกแต่งกระจก ด้วยการนำฟิล์มตกแต่งหลากสีสันมาสร้างลวดลายจากจินตนาการให้เป็นจริง เพื่อแบ่ง partition พื้นที่ใช้สอยให้ชัดเจน หรือจำแนกประเภทของห้องตามการใช้งาน ทำให้สามารถจดจำแต่ละห้องได้ง่ายขึ้น เหมาะกับออฟฟิศที่มีห้องย่อยจำนวนมาก ช่วยทำให้พื้นที่ภายในสำนักงานมีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น บ่งบอกถึงวัตถุประสงค์ต่างๆในการใช้พื้นที่ได้อย่างชัดเจน ช่วยบดบังสายตาในบางส่วนของกระจกที่ไม่ต้องการให้มองเห็น เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้งาน ฟิล์มตกแต่ง Smart Art จาก Smart Tec สามารถทำให้กระจกเกิดความแตกต่างสะดุดตา มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร หรือจะทำเป็นของขวัญอันมีค่า ด้วยการสร้างภาพหรือคำที่มีความหมายดีๆใส่กรอบรูป เพื่อส่งมอบให้กับบุคคลพิเศษของคุณก็ได้เช่นกันครับ ถือเป็นเทรนด์การตกแต่งด้วยกระจกฟิล์มที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะสามารถนำไปต่อยอดกับงานออกแบบตกแต่งได้หลากหลายทีเดียว หากท่านใดสนใจฟิล์มตกแต่ง Smart Art จาก Smart Tec สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wazzadu ดอท คอม ได้เลยครับ